สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขานะคะ จะมานำเสนอเมนูบ้านๆนะคะ แต่ว่าอร่อยเลิศเลยค่ะ นั่นก็คือหยวกกล้วยผัดกะปินะคะ อันนี้หยวกกล้วยนะคะ น้อยซื้อมาแค่10 บาทนะคะ วันนี้ พอดีไปเดินตลาดแล้วเจอก็ซื้อเก็บไว้แล้วก็สั่งกะปิตัวนี้มาด้วยค่ะ นี่นะคะ ใช้กะปิตัวนี้ผัดนะคะ เขาจะหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ แม่อ้อยโขลกเรียบร้อยละ ก็จะมีกระเทียมมีพริก แล้วก็มีกะปิค่ะ พริกก็ 20 เม็ด แล้วก็กระเทียม 1 หัวนะคะ กระเทียมจีน แล้วก็กะปินี้ 1 ช้อนค่ะ แล้วเวลาที่เราหั่นหยวกนะคะ เราจะต้องบีบน้ำมะนาวลงไปแล้วก็พร้อมเกลือนะคะ เพื่อไม่ให้เขาดำอะค่ะ เสร็จแล้วเราต้องหาตะเกียบนะคะ หรือว่าไม้นะคะ มาหมุนๆแบบนี้นะคะ เพื่อเอาใยเขาออกอะค่ะ เป็นเมนูบ้านๆแต่ว่าอร่อยมากเลยนะคะ เมนูนี้ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะใยเขาออกมาแบบนี้ เดี๋ยวไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะอันนี้อ้อยใช้น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลย ผัดเขาให้หอมก่อนนะคะ โอเค หอมได้ที่ละ เราก็นำหยวกกล้วยใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัด เริ่มปรุงกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่อ้อยใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาล นี่นะคะ แค่นี้นะคะ แค่นี้เอง ง่ายๆค่ะ กะปิเขาอร่อยอยู่แล้วนะคะ ผงปรุงรสไม่ต้องใส่ค่ะ น่ากินไหมคะเนี่ย ปิดแก๊สเลย แค่นี้ก็อร่อยชนะเลิศแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะและช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องAroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ